วันนี้เอารีวิวตัวอย่างวิธีติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า Power Boost รุ่น Hot Hit ของ EcuShop นะคะ ติดตั้งในรถ BT50 Pro เคยมีคนคอมเมนต์ขอตัวอย่าง ตอนนี้หาคอมเมนต์ไม่เจอแล้ว วันนี้มีโอกาสติดตั้งให้ลูกค้าก็เลยเอามาลงให้นะคะ การติดตั้งก็ง่ายๆเหมือนรถรุ่นอื่นๆนะคะ แตกต่างกันแค่ปลั๊กนิดเดียวค่ะ แกะแพ็กเกจออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะมีคันเร่งไฟฟ้าแบบปลั๊กตรงรุ่น แล้วก็รีโมทสำหรับเปลี่ยนโหมดนะคะ คันเร่งรุ่นนี้จำหน่ายในยุคโควิดนะคะ ราคาไม่แรงมาก ปรับได้ 3 ระดับและมีโหมดปิดควันด้วยค่ะสำหรับรถดีเซล ถึงแม้ว่าคันเร่งไฟฟ้ารุ่นนี้จะปรับได้แค่ 3 ระดับเนาะ แต่ว่าให้ผลประสิทธิภาพดีชัดเจนแตกต่างจากเดิมเลยค่ะ ดีมาก การติดตั้งก็แสนจะง่ายนะคะ ผู้ชายผู้หญิงติดตั้งได้หมดเลย ดูตัวอย่างการติดตั้งนะคะนำคันเร่งไฟฟ้า Power Boost และรีโมทนะคะ เข้ามาเชื่อมต่อกันแบบนี้เนาะ ในแพ็กเกจก็จะมี cable tie เล็กๆอะค่ะนำมายึดให้มันแน่นแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็มาแกะตรงตำแหน่งปลั๊กคันเร่งไฟฟ้านะคะ ดันสลักสีแดงขึ้น บีบกิ๊บแล้วดึงขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย แค่นี้ง่ายๆเองค่ะ แล้วจากนั้นก็นำคันเร่งไฟฟ้า Power Boost นะคะ เข้ามาเสียบแทรกที่ปลั๊กคันเร่งเดิมแบบนี้นะคะ แล้วนำอีกด้านหนึ่งเข้าไปเสียบเข้าที่ปลั๊กเดิมค่ะ ปลั๊กคันเร่งจะตรงรุ่นเนาะก็เหมือนปลั๊กเดิมโรงงานเลยค่ะ แค่เสียบเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เสียบลงล็อกก็จะมีเสียงกิ๊บล็อกดีดดังแกรกนึง แล้วก็ดันสลักสีแดงเข้าในจุดเดิมนะคะ ในส่วนของรีโมทก็เลือกตำแหน่งติดได้ตามต้องการเลยค่ะ เพราะคันเร่งรุ่นนี้สามารถปรับระดับได้ตอนเราขับขี่ได้เลยค่ะ การติดตั้งก็เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆเลย มาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ เสียบกุญแจแล้วก็สตาร์ทรถใช้งานได้เลยนะคะ วิธีการปรับโหมดก็คือกด 1 ครั้งไฟกระพริบ 1 ครั้งเป็นโหมด 1 ค่ะ กดอีกครั้งหนึ่งสังเกตไฟกระพริบ 2 ครั้งก็คือโหมด 2 นะคะ แบบนี้เลยค่ะ กดอีกครั้งไฟก็จะกระพริบ 3 ครั้งติดกันนะคะ ก็จะเป็นโหมด 3 โหมด 3 คือระดับการตอบสนองของคันเร่งที่ไวที่สุดนะคะ ถ้ากดอีกทีนึงก็เป็นโหมด 0 หรือปิดกล่องนะคะ ก็คือเป็นคันเร่งของรถเดิม มีเพิ่มเติมมาให้อีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ก็คือโหมดปิดควัน วิธีใช้งานก็ง่ายๆ กดตามนี้เลยนะคะ กดค้างจนขึ้นไฟสลับซ้ายขวาแล้วกดยืนยันเข้าไปอีกทีนึงค่ะ ถ้าเลิกใช้ก็กด1ทีให้ไฟสถานะหายไป